สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่อง
BukNet และ NangAom อีกแล้วนะครับ
ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนกันคะ
ไป สวนพฤกษศาสตร์นะครับระยองอยู่แถวๆ อำเภอแกลง
มันมีอะไรบ้าง
ไม่รู้นะถ้าที่ดูมาก็ มีป่าชายเลน มีพายเรือ
มีให้พายคายัก แล้วก็
ว่างๆเบื่อๆ
ป่าชายเลน
เบื่อๆไม่มีอะไรทำไปหาที่มัน ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนานมากอะแล้วสองเดือนแล้ว
ร่างกายโหยหาธรรมชาติมาก
ร่างกายมันต้องการก็เลย
ต้องการอะไรเขียวๆค่ะ
หาที่ที่มันแบบว่าไปเที่ยวได้แล้วก็คนไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมีใครไปกันนะครับ
จะเป็นยังไง รอชมกันนะคะ
ถ่ายข้างหน้า
ปล่อยชีวิตจริงๆไป วางไว้ข้างทาง
วันนี้จะไม่มีสัญญาณวิ่งตามไปที่ใด
ทาง เข้าเหมือนทางเข้าบ้านนะ
ปิดทุกการรับรู
ใกล้ถึงแล้ว GPS บอกประมาณ
้ เปิดไว้เพียงหัวใจ
3 นาทีประมาณ 2 กิโลครับ แต่ว่า
ใส่
ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง มันจะมีน้ำให้เราพายเรือหรือเปล่า
เอาอีกแล้วนะคะ
เอาอีกแล้ว
GPS พามาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย เอาอีกแล้ว
ไม่หลงไม่ใช่กูอ๋อยังไม่ เอ้าไม่ใช่มัน
เน็ตเปิดไปถูกหรือเปล่า
ถูกเนี่ยก็ตามเส้นทางเนี่ย มันให้ตรงไปอีกหน่อยนึง
บอกนี่ วันเน็ตไปทางอื่นไม่ได้หรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องกลับรถ เหี้ยพากูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยนี่
เอาอีกแล้ว ถึงแล้ว
ถึงจะตีหลงใส่แมสก่อน มีรปภข้างหน้า
ตอนนี้เราถึงกันแล้วนะคะทุกคน แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ยึดแม่งโคตรร้อน
อากาศร้อนกว่าที่คิดค่ะ
เหี้ยหมวกก็ไม่เอามา
คือเราไม่ได้เอาหมวกไม่ได้เอาอะไรมาเลย ไม่ได้เอาอะไรมาเลยจริงๆค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่ามันร้อนขนาดไหน
ไปไหนอ่ะ พี่เขาให้อันนี้ก็ติดต่อเขาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือเขายืมจักรยานมาเข้าห้องน้ำครับ ประมาณพายเรือประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ นี่มีให้เช่านะประมาณ50 บาทมั้งเช่าจักรยานขี่เล่นถ้าคายักก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับแต่แดด ว่ามันร้อนมาก เดี๋ยวเขาให้ยืมจักรยานมา เข้าห้องน้ำเข้าท่าให้เรียบร้อย มันไม่ได้ปั่นจักรยานมานานมากเลยนะเทียบเบรกไงวะนะมือถือกล้องไม่หายแล้ว อ๋อ <laughs> ดูครับ เออ เออนั่นแหละ เอง สุดยอดแล้ว
ปั่นจักรยานเข้าน้ำแล้วจะจอดยังไงอ่ะ
นี่ไงพิงไว้ นี่ไงพิงต้นไม้เนี่ย
ไหนวะ
ข้างหลังเนี่ย เข้ามาโอ้เชี่ยเชี่ยลงลงลง เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนแล้วค่อยไปถ่ายตอนลงเรือ ใส่ชีพก่อน เดี๋ยวตัวนี้อ่ะใส่เอสอ่ะ
ทุกคนต้องออกมาใช้ชีวิต
เอาตัวเล็กๆกันหนูตัวประมาณนี้
นี่ครับ
อันนี้ได้อยู่ตัวนึง
มาถือให้เองใส่ก่อน
อ่ะน้อง
นี่มีศูนย์ประชาสัมพันธ์ของทางเข้ามาก็จะเจอ แต่ก็ ขอบคุณครับ เดี๋ยวชูชีพแล้ว เดี๋ยวกันนะให้เขาใส่ สวยมากครับ ติดอย่างเดียวร้อน ถือกัน ถือกล้องเลย อ๋อ เขาบอกว่าไม่ใส่ก็ได้แต่ว่า
เดี๋ยวค่อยถอดก็ได้
มาหลับเรือแล้ว ถอดรองเท้าไว้นี่ได้ไหมพี่ ใส่เรือไว้เหรอ เอามีข้างหลัง เท ดึงกางเกงกัน
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มีทริค
อืมอ๋อ โอเคค่ะ
ลุงทำอยู่นี่ประจำเหรอครับลุงชื่ออะไรครับ ลุงชื่ออะไร เพชร ใครมาเจอลุงเพชรแน่
เอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ลูกค้าไปไหนถ่ายรูปเหรอ
ไปใครไม่รู้ครับเหนื่อยน่าจะกลับมา
ไปพายเรือค่ะ
เดี๋ยวน้องผู้ชายนั่งเพชรถอยหลังมาหน่อยให้น้องแพทขึ้นบล็อกนู้น น้องผู้ชายเอาก้นลงนี่แล้วก็เอาเท้ามานี่แล้วค่ะแล้วก็มาสอง
จับดีๆ เอาตู้ยนต์ก่อนนะ
หย่อนเอารองเท้าวางหนูหย่อนก้นลงไป มันลงง่าย นั่นแหละค่ะช้าๆไม่ต้องรีบ
สะบัดน้ำได้ไหม
น้ำหน่อยนึงจะได้ไม่เปียกเราโอเคค่ะเอาเท้าขึ้นเลย
เออ ครับ
โอเค นี่นะไม่ช้านะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
หนูถอยไม่สุดเด็ดไม่สุด
ใช้ตูดออกมา
นั่นแหละค่ะ อันนี้เดี๋ยวเปิดฟากนู้นน้องไปฟากนู้น
เดี๋ยวพาไปดิ เชี่ย พายเรือครั้งแรกของผมเลยครับ
เดี๋ยวเขาจะพายเองพายเอง
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า
นี่มันมีข้างหลัง
เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส
ต้องก้มไหม
ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำเสมอมา
เขาบินดูว่าวะอย่างนี้ แต่ตรงนี้มันยืนได้เนาะ ไหนเขาบอกว่าตรงนี้จะล่มวะ เนี่ยเขาบอกว่าแถวๆนี้ล่มไม่เห็นมันล่มเลยหรือว่าล่มริมนู้น ไปริมนู้นไหมเขาถ่ายรูปให้ ซ้ายมือน่ะ
เน็ตไปไหนฮะ
มันจะจับให้นี่ไง
โหว่าแต่คนอื่นเอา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 
รถ
เอา เอาเอา เอาว่าแต่คนอื่น เอาเลยเอา skill เด็กหนองโคกเลย เอาเอาเลยเอา เน็ตเบาๆนะ
เกียร์ถอยหลังอยู่ ยังไงยังไง
ไปตรงนู้นนะ
ตรงไหน
ตรงนู้น
จะขอแค่บอก
นี่จะเลยไปไกลอะไรวะ เอาสิ
เฮียหายกับด้านเฮ้ยต้นไม้
เอา
บาดอกนั่นเอาออกโอ้โห
เอาสิเอา เอาสิ
นี่จะชนอีกแล้วนี่หลบหลบหลบเร็ว
เดี๋ยวพอเสร็จแล้ว
ตรงนี้ก็จะโดนต้นไหนต้นไหน
ยังไง ยังไงเอาสิ
จะถ่ายต้นไหน
เออถ่ายตรงนี้
ตรงนี้
เออเองต้องขึ้นไปตรงนี้
อ๋อ ตอนนี้นะฮะ เรามาอยู่ในป่านะฮะ ซึ่ง ตามธง มันจะมีธงสีเขียวบอกครับทุกคน แต่ว่าร้อนไหมก็คือร้อนมากอะแต่ว่า มันก็ลมพัดตลอดเอาเองเนาะ มันก็สำหรับคนว่างๆ อ่ะจริงๆ ว่างๆไม่มีอะไรทำก็มาพายเรือเล่นนะครับชั่วโมงละ100ก็ถือว่าดีกว่าอยู่ว่างๆครับ ดีกว่าไม่มีอะไรทำ ก็ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวครับโควิดนี้เขาก็มีมาตรการป้องกันอยู่นะครับ ไปพายไป
I just need some coffee in the morning, no sugar or tea, 'cause I can feel my eyelids falling, they're trying to sleep. But if I take a sip of caffeine, then surely I'll be awake until the evening, until we go back to sleep.
Now I'm waiting, water's boiling,
คืออะไร
half asleep, I'm swaying left and
มันทุ่มเทในการถ่ายรูปกันไหมใช่ไหม
เปียกเลย
right.
ฮะ
ชิบหาย
But suddenly the
บอกเลยนะ อย่าลืมขาสั้นนะถ้ามากับแฟน
rich aromas drift up to my face, and now
บอกเลย เดี๋ยว
ทำไมอ่ะมา
I'm thinking, am I gonna stay awake
กาแฟทำไมต้องใส่ขาสั้นอ่ะ
ลงน้ำไง
today?
I know your eyes in the morning sun. I feel you touch in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, and you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep?
ครับผม ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้พายเรือ ว่างๆก็ ต้องว่างจริงๆเนาะ แต่มาก็ใส่ไม้ใส่มือล้างมือด้วย ตามมาตรการของเขา
ก็สนุกดี
จะเตรียมหมวก
ออกมาเปิดหูเปิดทางเปิดตา
เปิดทาง <laughs> หรือเอามากางเกงขาสั้นผมว่าสะดวกสุดแล้ว ขายาวก็เปียก ถ้าจะมาถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ย บรรยากาศ
เขามีแถวนี้เขามีคาเฟ่นี่ด้วย
ซัม
คาเฟ่ดริปกาแฟ ชิลๆนั่งชิลๆนี่เขา
กาแฟสดกาแฟสด แล้วก็ชื่อ
มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย
Someday อะไรสักอย่างนี่แหละ Someday Coffee มั้ง
Someday Coffee
ก็เป็นดริปกาแฟชิวๆนะมาอุดหนุนพี่เขาได้อร่อยอยู่ ก็จะมี พายเรือคายักนะ ประมาณ พายเรือคายักชั่วโมงละ100จักรยาน50 บาทแล้วมันจะมีเหมาเรือยนต์ด้วย เหมาเรือยนต์น่าจะชั่วโมง600นะเท่าที่เห็นก็
ใช่เหรอ
ชั่วโมง600
ใช่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่มานั่งได้หลายคน คายักนี่นั่งได้สองคนชั่วโมงละ100เมื่อกี้ก็พายไป ชั่วโมงกว่าแต่เขาก็คิดแค่100เดียวเพราะมันก็ไม่เกินไปมาก นะ
อืม
ก็หาอะไรทำบ้างโควิดน่าเบื่อครับ อยู่แต่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ อุ้ยน้ำอะไรมาเนี่ย
มัวแต่กลัวก็ไม่ได้ออกมาใช้ชีวิตค่ะ แต่เราก็ใช้กันด้วยเนาะ
ก็ใช้แต่ก็ต้องระวังให้ดีก็มาเตรียมแมสเหมือนที่บอกเตรียมแมส
เตรียมแมสเตรียมครีมกันแดด เตรียมร่ม
เสื้อแขนยาวเตรียมร่ม
เตรียมหมวก
อย่าลืมเลยนะหมวกกับกางเกงขาสั้นนะของจริงอะ
เต รียมทุกอย่างที่กันแดดได้ แต่เราเป็นสายชิลไง คิดว่าแบบไม่ร้อนไม่เป็นไร
ชิบหายหมดอะชิบหายหมดอะบอกเลย
สรุป ร้อนค่ะแต่พอพายไปสักพักมันก็เย็นเนาะ
หมวกไม่เอามา
มันชินไง
สบาย เนี่ย
เราชิน
พายคายักเสร็จแล้วมานั่งต่อร้านพี่เขาเนี่ยโคตรชิลบอก
เราชินไง แต่จริงๆมันก็ร้อนแหละ แต่แบบถ้าเกิดใครไม่กลัวดำนะ มาค่ะ
มันถ้ามากับเพื่อนยิ่งมัน
ปัง
บอกเลยเละเทะแน่
ไม่เละหรอก
เละถ้ามากับเพื่อนเละเทะแน่ เปียกอะชิบหายแน่ มากับแฟนก็เปียกนะ เตรียมกางเกงขาสั้นดีๆนะพวกผู้ชายทั้งหลาย มึงได้ลงไปถ่ายรูปในน้ำแน่นอนไม่ก็ปีนต้นไม้เหมือนฉัน
เวอร์มาก บ้าปะ
จริงถ้ามีคลิปถ่ายกูจะให้ดูแต่มันไม่มี ต้องปีนต้นไม้อะถ้าไม่ปีนต้นไม้ก็คือต้องลงน้ำอะ
ไปแล้ว
นี่แหละ ก็หายไปนานนะกูยังไม่เลิกทำช่องนะจริงๆอะแต่ว่ามัน ต่างปิดเทอมเนาะแยกย้าย กลับบ้านกับช่องกันก็เลยไม่มีเวลาถ่ายโควิดด้วยก็เลยไม่รู้จะไปทำอะไรที่ไหน ไปถ่ายคนเดียวก็ไม่สนุกนะมันเป็น ช่องสองคนมันอยู่คนเดียว มันจะไม่หนุกเท่าไหร่จะไม่ค่อยมีความสุขเวลาถ่าย คนก็เยอะอยู่นะจริงๆนะคนเยอะอยู่นะ แอบเขินอยู่ แต่ก็ยังไม่เลิกทำหรอกแต่ถ้าจะมีคนสนับสนุนก็ได้400-500
โอเค
1,000ช่องเล็กๆเป็นกำลังใจ ก็
นี่เขานั่งกันเงียบๆเสียงดังมากเลย
รอ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ สนับสนุนกันเยอะๆจะได้มี กำลังใจทำต่อ ไปแล้วแค่นี้แหละคนเยอะ
บ๊ายบาย
หายเขาชิบหายมองกันหมดแล้วเนี่ย